เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเกมกันนะ ตัวอย่างสมมุติ เราจะปิดฝาแบบนี้ แล้วเราก็จะหมุน ถ้าเราได้เกมอะไรนะ เราก็จะเอาเกมนั้นออกมาเล่น อันนี้เป็นตลับว่างนะ เดี๋ยวเราก็จะสุ่มใหม่ แต่เราเอาตลับว่างออกมาก่อนอย่างเงี้ย และคราวหลังถ้ามันสุ่มในช่องเดิมพี่เข้มก็จะเอาช่องถัดไป นึกออกไหม โอเคเพื่อนๆง่ายๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มเกมที่เราจะเล่นกันนะ ดูซิว่าเราจะได้เล่นเกมอะไร อ้าว ออกมาแล้ว นี่ อันนี้เป็นเกม Advance War โอ้พี่เข้มยังไม่อยากเล่น Advance War เอาใหม่ สุ่มใหม่ ดูซิว่าเราจะได้เล่นเกมอะไร โอ้นี่ชินเมกามิเทนเซ5โอ้พี่เข้มยังไม่อยากเล่นชินเมกามิเทนเซ5เอาใหม่ สุ่มใหม่ โอ้ยนี่เกม Digimon World เกม Digimon World พี่เข้มยังไม่พร้อมอ่ะ มันต้องเริ่มใหม่อ่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วพี่เข้มไปเล่น Hard Mode อ่ะ เอาใหม่ สุ่มใหม่ โอ้ยมันได้ช่องนี้ มันได้ช่องเนี้ย ก็คือเป็นเกมนี้ Mario Kart 8 โอ้ย Mario Kart 8 ยังไม่อยากเล่นอ่ะ เอาใหม่ โอ้พวกนี้ตลับว่างหมดเลยอ่ะ เอาตลับว่างออกนะ เอาใหม่ สุ่มใหม่ เกมต่อไป เกมนี้นี่ เซลดาเหรอ โอ้เซลดาพี่เข้มเล่นไม่เป็น อย่าเพิ่ง stream เลย ต้องไปซ้อมเล่นก่อน นี่ Story of Season โอ้เมื่อกี้เพิ่งเล่นปลูกผักไปไม่เอาเหลือตลับสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ The World Ends With You เกมนี้แปลเยอะพี่เข้มไม่พร้อมแปล เอางี้พี่เข้มนึกออกแล้วพี่เข้มจะเล่นเกมอะไรดี เอาเรามาเล่น Puzzle Bubble กันดีกว่า เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมโปรดพี่เข้มนะ คือพี่เข้มเล่นเกมนี้มาแต่เด็กเลยอ่ะ ชอบเล่นเกมนี้มากๆอ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Puzzle Bubble กันนะเพื่อนๆพี่เข้มชอบมากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะเล่น Puzzle Bubble 3 กันเพื่อนๆ โอ้ยดูดิตัวละครเกมน่ารักไหม นี่ไงเราสุ่มได้เกมน่ารักเนี่ย ดีครับพี่เข้มทำอะไรโอ้ยหวัดดีด้วยคุณโบใช่ไหม Control Delete คุณโบ นี่ตอนนี้เรากำลังเล่นเกมกัน นี่เป็นเกมที่พี่เข้มเล่นตอนเด็กนะ คือชอบมากเลย เดี๋ยวเราเก็บตลับเกมก่อน เมื่อกี้เราลื้อตลับเกมออกมาทำไมก็ไม่รู้เยอะแยะเลย คือเราเมื่อกี้เราสุ่มเกมมันเพื่อน เราสุ่มเกมเรียบร้อยแล้วล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวมันมาเล่นเกม พี่เข้มจะยิงลูกโป่งอะ อ๋อคุณเอกบอกว่าเล่นชินเมกามิ5อยากเล่นลง Steam ไหมเนี่ย ไปซื้อสวิตช์ซิ ไปซื้อสวิตช์มาเล่นเลย ไปเดี๋ยวเราไปทำการ สู้กับคอม พี่เข้มเอา บับเบิลลูนแล้วกัน น้องมีชื่อนะ น้องชื่อบับเบิลลูน น้องมีฝาแฝดด้วยนะ ฝาแฝดชื่อบ๊อบบอลลูน อันนี้บับเบิลลูนเจอกับบับเบิลลูน เอาละลุยเลย นี่แน่ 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 โอ้ย เอ้า โอ้ย มันร้าย มันร้าย ไอ้นี่มันร้าย มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อย นี่ชนะแล้วเห็นไหม มาดูซิว่าพี่เข้มจะน็อกเกมนี้ได้หรือเปล่า พี่เข้มกำลัง อยากเล่นให้มันน็อก โอ้ยอย่างคนนี้ชื่อดาจิลิน ลุยเลย ชึบชึบ ชึบ อ้าว อ้าว โอ้ยพี่เข้มยิงเข้าไปไม่ได้ โอ้ยจะหกออกมาแล้ว โอ้ยแย่แล้ว นี่นะ โอ้ยเราจะโดน โอ้ยชนะแล้ว กำลังคิดเครียดเลยว่าเราจะโดนแบบ คว่ำหรือเปล่า นี่เรามาถึงตู้คีบตุ๊กตานะเพื่อนๆ มาดูกันว่าพี่เข้มจะเอาชนะตู้คีบตุ๊กตาได้ไหมนะ นี่เอาเขียวนี่ โอ้ย โอ้ย ตายตาย หนักแล้วแบบนี้ นี่ จะได้ไหมในช่องเนี้ย โอ้ได้ <laughs> ดีเลย นี่ต้องแบบนี้ ชนะแล้ว พี่เข้มรอภาค 4 พอร์ตมาลง Nintendo Switch อยู่นะ ถ้าไม่พอร์ตมาลงพี่เข้มจะ แอบไปเล่นในช่องทางธรรมชาติก่อน <laughs> แล้ววันไหนมาของแท้มาพี่เข้มจะสนับสนุนโอเคไหม คือพี่เข้มไม่ได้สนับสนุนการใช้แบบของผิดลิขสิทธิ์นะ แต่ของถูกลิขสิทธิ์มันยังหาซื้อไม่ได้อะ ก็คุณก็ไม่ควรมาห่วง <laughs> คนมันอยากเล่นนะเข้าใจบ้างสิ เราพร้อมที่จะสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์อยู่แล้ว นี่ โอ้ย โอ้ชนะแล้ว โอ้เจอ มุซาชิ มุซาชิหน้าตาคุ้นๆมากเราเป็นเพื่อนเชื่อไหม นี่ต้องแบบนี้ ไปสีม่วง จัดไป วิชนะแล้ว คือไม่ได้เน้นแก้ puzzle นะแต่เน้นก่อกวน <laughs> ของเราก็คือจะยิงให้มันต่อกันเยอะๆแล้วให้มันถล่มลงมา เพราะลูก
あなたの未来が
แก้วที่มันถล่มลงมา
幸せでありますように。
ลูกโป่งที่มันถล่มลงมา จะไปก่อกวนฝั่งตรงข้าม <laughs> เราเน้นก่อกวน ทางขวาเนี่ยมันริวจาก Street Fighter ปะคะ ทางขวาเป็นแม่หมอนี่ไงเป็นแม่หมอดู เนี่ยเป็นหมอดูเนี่ยถือลูกแก้วเห็นไหม โอ้ยตายตายหมอดูจะเล่นพี่เข้มละ ชนะแล้ว โอ้ยแม่หมอนี่ ของเราอยู่ฝั่งซ้ายนะเพื่อนต้องเชียร์ให้ถูกฝั่งนะเพื่อนๆนะ หุยเราเจอสาวหล่อ เพื่อนเราเจอสาวหล่อ โอ้ย โอ้ยเอ้า เนี่ยยิงไม่เก่งเน้นก่อกวน นี่เล่นอย่างนี้ อุ้ยเหลืองเหลือง ส้มส้มส้ม เอาส้ม นี่ถล่มลงมาเป็นแถวเลยเห็นไหม โอ้สาวหล่อเท่ว่ะ นี่โอ้โหเราเจาะลงมา ถล่มเลยเป็นไง ดีไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย โอ้ยชนะแล้ว นี่เราเจอเรียวพันช์แมน
私のパンチを受けてみろ。
ดูดิว่า มันจะต่อยพี่เข้มไหม อ้าว พี่เข้มทำไมมองสีเหลืองเป็นสีเขียว วันนี้หลอนนะเนี่ย โอ้ตาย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 อย่างนี้แย่ โอ้แล้วยิงอะไรไม่โดนเลย ต้องบอกเลยนะว่าเกมนี้เวลาเล่นแล้วรู้เลยว่าไม่มีสมาธิอ่ะ โอ้สำเร็จสำเร็จ ชนะแล้ว โอ้เอาชนะเรียวพันช์แมนได้ ต้องบอกเลยว่าเกม Puzzle Bobble เนี่ยมันเป็นเกม spin-off นะ มันมีเกมหลักของมันนะ เกมหลักของมันชื่ออะไรวะ Bubble Bobble โอ้พี่เข้มแย่แล้วเพื่อนๆ โอ้เราได้สีแดง เจาะลงมาเลย โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยเราเจอสีเหลืองแล้ว ล่วงไปเลย เราเจอสีน้ำเงินเพื่อนๆ วาย <gasps> โอ้ทำไงดีอ่ะ โอ้เราอาการหนักแล้วเพื่อนๆ โอ้อย่างนี้ โอ้ แพ้ <laughs> ไหนดูดิมันจะให้ตั้งชื่อไหม โอ้เราไม่ได้สถิติ <laughs> ยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดี